เออ ไป เอ้ย ได้แค่เสียว ลมอีกแล้วเอา มับ ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ มามาครับผม เดี๋ยวพามาชมร้อยแปดกับแมสซี่หน่อยครับ แมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปดกับ คูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ เก็บดินถมหลุมครับ เชลลิงคือเก่า ย้ายแปลงนะครับย้ายแปลงโอ้เล่นกับไฟเลยบ่ อ๋อแดดออกระบาด เนี่ยเป็นหลุมต่อที่ไมโครขุดไว้นะครับ เอา ควันบัง ควันบังรถ เอาก็ลงมาบ้านเนี่ย เอาแปลงนี้น่าจะไถไม่ได้นะครับนี่ โลมไปหมดเลยดูดิ อ่ะมาดูขุมพลังแมสซี่สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ โอ้นี่ครับเป็นหลุมบักไงเลยนี่ เกียดแล้วน่าจะไถไม่ได้หรอกครับ ไถยังไงก็ลม ลมแน่นอน มับ อ่า สองเผานี่ถอยขึ้นได้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเผาเดียวเรียบร้อยถ้าลงไปแบบนี้หัน แปดสิบห้าแรงม้านี่กำลัง เหลือๆเลยนะครับแรงบิดเยอะนะครับ แรงพอๆกันกับร้อยแปดเลยนะครับ เอาไปไหนแล้ว อืม ได้ไหม อ่าขึ้นได้สบายมาก เออ โอ้นึกว่าจะขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> โซเฟอร์สายหัวแล้ว ลม ดูครับ ลมอีกแล้วเอา มับ ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ลมมันเป็นหนังหมูครับ ไม่ถึงกับว่าสาหัส โอ้ ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ครับ ยังพอไหวอยู่ นี่แหละฮะข้อดีของสองเพลาเนาะ ตะกุยได้ดีครับลมๆนี่ไปได้สบาย ว่าแต่ล้อหน้ากับล้อหลังจะลงพร้อมกัน อึบอึบ ไป เอ้ย ได้แค่เสียว ถ้าจอดเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะครับ ดีนะเขาไม่จอด ไป เดี๋ยวพาชมคูโบต้าหน่อย ดูแมสซี่นานแล้ว รถเถ่าแก่มาให้ละตีนขิ้งอยู่จอดเทแล่อยู่นะ ผมว่าถ้าไถยังไงก็ลมครับ ถ้าเปิดหน้ามันนี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอาอย่างนั้นเลยเหรอพีทเออ ไปลุย ช้าไม่ได้ครับช้านี่เรียบร้อยดูดิ เออ ฝนพ้นจะเศร้าไปได้เพราะอาทิตย์นะครับ ถ้า เจ้าไหนมีที่เยอะๆต้องรีบไถครับไม่ไม่ไถเนี่ยไม่ทันแน่นอน แห้งก่อน อ่ะไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ